โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับเนาะอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ ใกล้แล้วนะครับอีกวันเดียวนะครับ ก็วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม กันยายนที่ก็จะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปวันนี้นะครับเนาะก็คุกกี้ดราก้อน ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับดราก้อนตัวที่สามนะครับเนาะเป็นดราก้อนตัวสีเขียวกำลังจะเข้ามานะครับผมใน Cookie Run Ovenbreak นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับว่าดราก้อนจะมาเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็อาจจะมาทำช้าหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไอการทำคลิปเตรียมตัวเนี่ยมันต้องสักสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์เพราะว่าคนจะได้แบบฟาร์มของรอด้วยนะครับฟาร์ม point ฟาร์มเพชรฟาร์มของรอไปปั้นนะครับ ก็ ขอโทษนะครับพอดีทำช้าไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่ามาเตรียมพร้อมแล้วกันว่าเอ้ยของมีประมาณเนี่ยต้องหาเพิ่มยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวดราก้อนที่กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครของอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ ผมแอบเศร้าใจนะครับเนาะ เพราะว่าผมปั้นสัตว์เลี้ยงกบดอกไม้ตัดไปแล้ว <laughs> ต้องไปปั้นสัตว์เลี้ยงดราก้อนใหม่อีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาใหม่ก็ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวผมค่อยเอา potion สุ่มเพชร เอาเพชรเอ่อเพชรสุ่มหาแล้วก็เก็บ point ไปด้วยอีกได้นะครับผมเนาะก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีอาจจะเศร้าใจเล็กน้อย แต่ก็สัตว์เลี้ยงก็สวยนะ ผมเห็นสัตว์เลี้ยงก็สวย เห็นทีมงานเขาบอกว่าไม่ใช่หางของไม่ใช่หางของตัวคุกกี้นะครับ เป็นเป็นอะไรเนี่ย เกิดจากดอกบัวอะไรสักอย่างนะครับ ที่ผมไปดูคลิปรีวิวมานะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับคลิปรีวิวนะครับ จะได้รู้นะครับว่าดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ย skill อะไรเป็นยังไงนะครับ ก็ผมบอกให้นะว่าค่อนข้างที่จะคล้ายกับแก้วมังกรมากเลยอะคือแบบถึงอะไรถึงระยะเวลาที่กำหนดปุ๊บแล้วก็จะปล่อยมังกรมาปุ๊บปุ๊บไม่ใช่ปล่อยมังกรนะครับ แบบพุ่งออกมานะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรพุ่งออกมานะครับ ก็เหมือนทำลายสิ่งกีดขวางคล้ายๆแก้วมังกรนะ ใครที่เล่นแก้วมังกรอยู่ก็อาจจะแบบเล่นตัวนี้ค่อนข้างง่าย แต่ผมคิดว่ามันจะคงเล่นง่ายแหละ คงไม่ยากหรอกเนาะ ก็เมื่อถึงเวลาที่กำหนดให้เรากดสไลด์แล้วมันจะมีอะไรปล่อยออกมานะ ผมก็จำไม่ได้แล้วรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวรอตัวมาเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันอีกทีนะครับผมเนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมขอพูดก่อนนะครับเนาะ ก็ที่ผมคิดนะครับอันอันนี้เอาอันดับแรกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่มีเพชรนะครับ ถามว่าต้องมีเพชรเท่าไหร่ถึงจะได้คุกกี้ดราก้อนตันนะครับ ก็ต้องมีเพชรติดใน ไอ ดี ไว้ทั้งหมดประมาณแสนเจ็ดห้าหมื่นนะครับเนาะก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่มี point นะ เพราะว่าต้องเอา point ไปแลกนะครับเนาะเพราะว่าสุ่มเนี่ยมันค่อนข้างออกยากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า point เนี่ยมันเอามันแลกได้เลยนะครับผมเนาะก็ใครที่อยากจะแลกนะครับ ก็ต้องมีเพชรดอง ไอ ดี สักหนึ่งแสนแปดเพชรอะหนึ่งแสนแปดหมื่นเพชรอะถือว่าตันทำเอ่อคุกกี้ดราก้อนตันได้แน่นอนนะครับผมเนาะเผื่อๆสัตว์เลี้ยงตันด้วยเอาไปสุ่มสัตว์เลี้ยงอะเนาะยังไงก็ตันอยู่แล้วนะครับเนาะในส่วนต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เพชรล่ะ คนที่ไม่อยากใช้เพชรเลยเนี่ย ต้องมี point เท่าไหร่นะครับก็ต้องมี point ทั้งหมดแสนเจ็ดห้าห้าหมื่นอ่าแสนเจ็ดห้าพันนะครับแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับต้องมี point ทั้งหมดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับเนี่ยผมมีอยู่สองแสนก็ถือว่าแลกพอนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูผมมี Dragon Legend level หนึ่งไหมอะ อ่ะมีเวลสองใช่ไหมอ่ะอย่างนี้แก้วมังกรนะครับเวลสองเนี่ยอ่ะผมจะทำให้ตันเนี่ยผมต้องใช้ทั้งหมดแสนเจ็ดนะถ้าผมมีเวลสองนะครับอ่ะเห็นไหมจะใช้ทั้งหมดแสนเจ็ดแต่ถ้าใครที่มีคุกกี้แค่เวลเดียวอ่ะเวลหนึ่งนะครับต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับเพราะว่ามันเศษละ ห้าพัน เห็นไหมครับอ่าห้าพันทับสองแสนนะมันเศษละ ห้าพัน นะครับไม่ rate เนาะอย่าเผลอไปกดแลกนะครับเดี๋ยวหายหมดนะครับเดี๋ยวดราก้อนปิวไปเลยนะครับต้องใช้เพชรอีกนะก็ถามว่าอ่าหลายคนอันนี้ผมขอพูดก่อนหลายคนถามว่าแล้ว point ตรงนี้เอามาจากไหนนะครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้ผมขอโทษสำหรับคนที่ดูแล้วแต่บางคนนะผม stream ก็มีมาถามนะครับว่า point เนี่ยหาจากไหนนะครับ point เราสามารถหาได้จากการเราเอาเพชรไปสุ่มนะครับซึ่ง point เนี่ยมันจะแบ่งได้สองอย่างจะเป็น point สมบัติกับ point คุกกี้อ่าแล้วก็ เพจนะครับเนาะเพจเพจนะครับเนาะก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็น point แยกแบบนี้เลยนะครับนี่จะเป็นระหว่างสมบัติสมบัติเราก็ใช้เพชรสุ่มนะครับเน้นนะครับว่าต้องใช้เพชรสุ่มนะครับถึงจะขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเห็นไหมว่า point สมบัตินะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสุ่มไปก็จะขึ้นเป็นอ่าเห็นไหมว่า point อ่าซ้ายมือเนี่ยจาก สองพันเก้าสิบ เมื่อกี้จะขึ้นมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เห็นไหมอ๋อคุกกี้ก็เหมือนกันนะครับก็หลักเข้าใจหลักประมาณนี้นะครับว่า point เราสามารถหาได้จากการเอาเพชรไปสุ่มเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มี point ก็ต้องมีเพชรทั้งหมดประมาณแสนเจ็ดแสนเจ็ดห้าพันนะครับเพื่อไปสุ่มเอา point ไปแลกนะครับเนาะก็ประมาณนี้ไปละกันนะครับก็ในส่วนนี้อ่ะ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็ผมคิดว่านะอันนี้ผมยังไม่แน่นอนนะครับว่าเขาจะมาให้แลกแบบไหนนะครับแต่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในใจผมมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน่าจะมาให้แลกในร้านค้ากิวนะครับเนาะในร้านค้ากิวนะครับเพราะว่าดราก้อนทั้งหมดเนี่ยส่วนมากแล้วอ่ะจะมีให้แลกในร้านค้ากิวนะครับอันนี้มันประชันกิวนะครับขอออกก่อนนี่นี่นะครับจะมาให้แลกในร้านค้ากิวนะครับนี่เลย เห็นไหม เพราะว่าดราก้อนตัวแรกดราก้อนคุกกี้มังกรก็มาในร้านค้ากิวดราก้อนสับปะรดก็มาในร้านค้ากิวผมว่านะสักเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมให้มายังไงก็ร้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นแต่ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะมาอยู่ในร้านค้ากิวนะครับถามว่าจะมาในราคาเท่าไหร่อาจจะมาในราคา สี่พันห้าร้อยสอง นะครับหรือไม่ก็อาจจะ สี่พันห้าร้อย ผมว่าอาจจะ สี่พันห้าร้อยสอง แหละนะครับเพราะว่า อ่าดราก้อนแก้วมังกร สี่พันห้าร้อย คุกกี้สับปะรด สี่พันห้าร้อยหนึ่ง นะครับก็ดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะ สี่พันห้าร้อยสอง นะครับสองอ่าเนี่ยประมาณเนี่ยเพิ่มมาแค่หนึ่งนะครับก็ คนที่อยากจะแลกนะครับก่อนอื่นก็ต้องมีเหรียญนะครับเหรียญกิลสัก สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย นะครับก็เตรียมเตรียมไว้นะครับสัก ห้าพัน ก็ได้นะครับเนาะอาจจะมาเกินนี้ก็ได้ผมก็ไม่แน่นอนด้วยนะครับก็ให้เตรียมไว้ ห้าพัน นะครับเนาะถ้าใครไม่มีนะครับแล้วก็มันจะมี skin อ่าอันนี้เนาะ skin ประชันกิลก็ถ้าใครมีเหรียญเหลือก็มาแลกกันได้นะก็สวยดีเนาะอ่ะโอเคนะครับก็ มาในส่วนต่อไปนะครับว่าถ้าใครไม่มีเหรียญกิลนี่ต้องปลดล็อกยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเหรียญกิลนะครับก็น่าจะต้องใช้เงินปลดล็อกนะครับก็ต้องเติมแพ็กเกจสักหนึ่งแพ็กเกจนะครับก็ถามว่าเติมมันก็โอเคนะครับเติมก็น่าจะได้เยอะกว่าตัวเดียวอาจจะเป็นสักหกเจ็ดตัวมันมีโปรโมชั่นเนาะเติมมาสักแพ็คหนึ่งแล้วก็เอาโพเอา potion ยัดให้ตันนะครับแต่ผมดองของน้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็กะว่าจะทำแบบไม่เสียเพชรสักเพชรไม่เสียไม่เสียเอ่อไม่เติมสักบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเป็นสายฟรีอยู่แล้วเนาะอ๋อโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็เตรียมพร้อมก็เตรียมพร้อมประมาณนี้นะครับส่วน รายละเอียดเนี่ยต้องรอดูอัปเดตอีกทีว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับเนาะผมก็ยังไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นก็ไปดูคลิปอ่าอ่าอ่าอะไรนะคลิปคลิปรีวิวคลิปพรีวิวนะครับพรีวิวหมายเรียกไม่ค่อยได้นะครับก็คลิปพรีวิวทีมงานก็อย่าลืมไปดูนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราไว้เจอกันพรุ่งนี้อัปเดตนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม
Uh.